ขอขอบคุณท่านรุตติศักดิ์รังสีที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานคืนสู่เหย้า คพอ.ขอนแก่น ครั้งที่หนึ่งนะคะ และพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ เอส เอ็ม อี ดาวรุ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับพี่น้องคพอ.ทุกท่าน ทุกจังหวัดและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สู่ครอบครัวคพอ.ขอนแก่นค่ะ สมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทยจังหวัดขอนแก่น ได้จัดงานครั้งนี้ขึ้น โดยมีจุดหมายหลักเพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่ง บริจาคให้กับโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่น และโรงพยาบาลศรีนครินทร์ เพื่อประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ดาวรุ่ง ของโครงการพัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจอุตสาหกรรม หรือ คพอ ที่มีศักยภาพและสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า อันยากลำบากจนที่ประจักษ์และได้รับเกียรติให้ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ เพื่อพบปะสังสรรค์กระชับความสัมพันธ์ พี่น้องคพอ จังหวัดขอนแก่น และคพอ ทั่วประเทศ ในนามของสมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทย จังหวัดขอนแก่น ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนช่วยเหลือ ให้การจัดงานในวันนี้สำเร็จลุล่วง ไปได้ด้วยดี และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสมาคมจะได้รับความกรุณาจากทุกท่านเช่นนี้อีกในโอกาสต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันให้ขอเรียนเชิญท่านรุตติศักดิ์รังสี หัวหน้าสำนักงานจังหวัดขอนแก่น กล่าวเปิดงานพร้อมมอบโล่ชูเกียรติให้แก่ เอส เอ็ม อี ดาวรุ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกล่าวแสดงความยินดีต่อผู้ที่ได้รับรางวัลค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่าน สมนายกสมาคม <coughs> ส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อมไทยจังหวัดขอนแก่น ท่านนายกสมาคม ส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม แห่งประเทศไทยนะครับที่มาในวันนี้รวมถึงท่านนายกสมาคม ที่มาจากภูมิภาคต่างๆนะครับที่เป็นนายกสมาคม นะครับของจังหวัดต่างๆนะครับ วันนี้ผมรุติศักดิ์รังสีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดขอนแก่นได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่นนะครับให้มาเป็นประธานนะครับในงานในค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องขอ ต้อนรับนะครับท่านนายกสมาคมแห่งประเทศไทยท่านนายกสมาคมจังหวัดต่างๆท่านผู้แทน สมาคมของจังหวัดต่างๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ สมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับผมถือว่า องค์กรของท่านซึ่งมีเครือข่ายในระดับประเทศในระดับจังหวัดนะครับที่เป็นเวที ให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดกลางขนาดย่อมรวมถึง พี่น้องที่เป็นกลุ่ม โอท็อป หรือผู้ประกอบการนะครับใน โอท็อป ด้านต่างๆนะครับถือว่าเป็นเวทีที่จะให้คำปรึกษาเป็นเวทีที่จะมีการ แลกเปลี่ยนนะครับในกลุ่มสมาชิกซึ่งจะเป็นประโยชน์นะครับในการขับเคลื่อน นะครับธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมนะครับซึ่งถือว่า เป็นรายได้ที่สำคัญของประเทศนะครับ ผมได้มีโอกาสนะครับได้มีโอกาสร่วมงานกับ ธนาคาร เอส เอ็ม อี แล้วก็สมาคม วิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อมของจังหวัดขอนแก่นเมื่อประมาณสัก ห้าปีที่ผ่านมานะครับที่ อำเภอเขาสวนกวางนะครับในขณะนั้นผมดำรงตำแหน่งนายอำเภอ นะครับซึ่งก็เห็นถึงความสำคัญนะครับในในการขับเคลื่อนที่ไปช่วย ร้านค้าผู้ประกอบการไก่ย่างซึ่งมีเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบร้านค้า นะครับในการที่จะยกระดับในเรื่องของสุขลักษณะแต่ว่าการกู้เงินไปติดปัญหาตรงที่ว่าไม่มีสัญญาเพราะว่าเป็นการตั้งร้านค้าอยู่ข้างริมถนนสองฝั่งไม่มีสัญญาเพราะว่าเจ้าของที่ไม่ได้ทำสัญญาผูกมัด นะครับกู้ไม่ได้ แต่ สมาคมนะครับวิสาหกิจขนาดกลาง ขนาดกลางและขนาดย่อมรวมถึง เอส เอ็ม อี Bank นะครับสำนักงานที่ตั้งอยู่ในทุกจังหวัดเนี่ยท่านก็ไปแก้ไขปัญหาโดย ให้นายอำเภอรับรองว่าประกอบอาชีพขายไก่ย่างก็สามารถนำหลักฐานตรงนั้นแทนสัญญาเช่านะครับแล้วก็กู้เงินได้เอาไปปรับปรุงนะครับกิจการให้ถูกสุขลักษณะเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะส่งเสริมการขายนะครับตรงนี้นะครับเกิดประโยชน์นะครับแล้วก็สุดท้ายก็อยากจะฝากว่า การขับเคลื่อนนะครับของ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการ นะครับ ท่านยังมีเครือข่ายที่สำคัญ นะครับในหลายๆเครือข่ายโดยเฉพาะภาคราชการ ซึ่งมีงบประมาณของแผ่นดินนะครับเพราะว่า เอส เอ็ม อี นะครับทุกจังหวัดทุกภูมิภาค เป็น กิจการที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์จังหวัดซึ่งมีเงินนะครับอย่างของขอนแก่นยกตัวอย่างนะครับอย่างกลุ่ม จิ้งหรีดแสนต่อเงินล้าน ที่อำเภอน้ำพองเนี่ย ก็ใช้งบประมาณของจังหวัดไปเสริมในเรื่องของโรงแช่เย็นนะครับอย่างกลุ่มผักปลอดสารพิษก็ใช้เงินภาคราชการไปเสริมในส่วนของโรงล้างผักนะครับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทางสมาคมด้วยท่านยังมีภาคราชการที่จะหนุนเสริมนะครับในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนเพื่อให้กิจการต่างๆนะครับของท่านสามารถที่จะเดินไปได้ นะครับเป้าหมายสำคัญที่สุดของสมาคม นะครับก็คือ ทำอาชีพเสริม ให้เป็นรายได้หลัก นะครับเพราะ โซนภาคอีสานนี่ อาชีพหลักคือทำนา อาชีพเสริมก็คือทำ ทำโอท็อปทำ เอส เอ็ม อี นะครับแต่ท่านทำอย่างไรให้อาชีพเสริมสามารถเป็นรายได้หลักได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีตัวอย่างอยู่ทุกจังหวัดนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายต้องขอขอบคุณนะครับกับ ทุกท่านนะครับที่ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในวันนี้นะครับที่จะได้รับรางวัลในวันนี้ซึ่งถือว่าการทุ่มเทของท่านสามารถเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างให้กับผู้ประกอบการ โอท็อป เอส เอ็ม อี ที่จะนำไปเป็นต้นแบบได้นะครับต้องขอ แสดงความยินดีด้วยนะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดงานคืนสู่เหย้าสพอขอนแก่นครั้งที่หนึ่งและมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ เอส เอ็ม อี ดาวรุ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญพี่บุตรนะคะขึ้นบนเวทีเพื่อร่วมเข้าสู่พิธีเปิดงานในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ
เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วครับ สำหรับค่ำคืนนี้คืนสู่เหย้าชาวคอพอครับ ขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีของเรานะครับในวันนี้ครับ
ท่านรุตศักดิ์รังสี